ครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักบ่ายโมงครึ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าห้างแพลตินัมนี่ครับตรงประตูน้ำนี่ครับ ทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาให้ดูนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับ เห็นไหมครับว่า ตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่าย แต่ว่าที่นี่คึกคักมากครับคึกคักมาก ตรงนี้นะครับก็จะมีงานคล้ายๆออกออกบูธขายอาหารต่างๆนะครับ จะให้ดูบรรยากาศนะครับว่าในช่วงนี้ครับช่วงฤดูฝนนี้ครับนักท่องเที่ยวครับเขามาจับจ่ายใช้สอยมากน้อยแค่ไหนครับ บรรยากาศที่นี่ดูคึกคักมากครับไม่ต่างจากที่อื่นเลยแล้วค่อนข้างจะหนาตาด้วยครับ นี่ครับร้านรวงต่างๆที่เห็นวันนี้ก็จะขายนี่ครับของที่เป็นที่นิยมนะครับสำหรับชาวต่างชาติเป็นพวกทุเรียนครับทุเรียนแพ็คมะม่วง อ่าในมะม่วงแห้งนี่ครับมะขามนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเราสามารถดูได้จากร้านค้านะครับว่าสินค้าแบบไหนที่นักท่องเที่ยวเขานิยมครับนี่ครับ ผลไม้สดก็มีช่วงนี้ครับนี่ฮะ ราคาก็ <laughs> เป็นราคาสำหรับนักท่องเที่ยวครับคนไทยก็ถือว่าแพงครับอย่างสับปะรดแพ็คหนึ่งนี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสครับเห็นไหมครับ นี่ครับชาวอินเดียกำลังต่อรองนี่ครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมผมพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับในช่วงบ่ายๆวันนี้ฮะ ว่าจะมีความคึกคักแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยพาทุกคนไปดูนะครับไปดูห้าง บิ๊กซีราชดำริครับจะเห็นปริมาณของนักท่องเที่ยวนี่เยอะมากครับ แล้ววันนี้ครับวันนี้ครับ นอกจากบิ๊กซีแล้วครับทุกคนนี่ครับก็จะพามาดูนี่ครับ แพลตินัมมอลล์ครับทุกคนนี่ฮะ คือจะบอกว่า ในห้างของแพลตินัมนี่ครับก็จะมีนะครับมีกรุ๊ปทัวร์นะครับรถบัสนี่ครับมาลงนะครับไม่ใช่เฉพาะของบิ๊กซีที่ราชดำรินะครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นทัวร์รถบัสของชาวเอเชียครับเป็นพวก มาเลสิงคโปร์นี่ครับเวียดนามนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับก็จะมาจับจ่ายใช้สอยคือนอกจากจะเป็นพวกของกินของแห้งแล้วครับเสื้อผ้าที่แพลตินัมมอลล์นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวนะครับต่างชาตินะครับมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มาเลือกซื้อหากันเพราะว่าคือจริงๆ เสื้อผ้าของบ้านเราเนี่ยครับการดีไซน์การออกแบบนะครับก็ค่อนข้างที่จะ มีคุณภาพดีแล้วก็ลวดลายที่สวยงามครับให้ดูอันนี้ภายในก่อนนะครับทุกคนนี่ครับ อือ sorry คือจริงๆตรงแพลตินัมนะครับนอกจากจะเป็นตลาดค้าส่งสำหรับ คนไทยนะครับที่จะมาเลือกหาสินค้าไปขายนะครับต่างชาตินะครับเขาก็มาเลือกซื้อนะครับนี่ฮะ ให้ดูบรรยากาศในข้างในห้างของแพลตินัมก่อนนะครับทุกคนว่าเยอะแค่ไหนครับเยอะมากแค่ไหนนี่ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับทุกคนนี่ครับ อืม เยอะมากครับทุกคนนี่ครับส่วนมากก็จะเป็นชาวเอเชียนะครับแล้วก็ช่วงนี้อาหรับเริ่มเข้าแล้วครับนี่ฮะ ก็มีจะมีชาวอาหรับตะวันออกกลางมาอ่าเริ่มมาเห็นเยอะแล้วครับเพราะว่าช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงเหมือนกับช่วงอ่าฤดู อ่า holiday หรือว่าเป็นพวกปิดเทอมของชาวอาหรับด้วยครับจะเห็น พอสมควรครับอาหรับนี่ครับทุกคนนี่ฮะ มีหลายชั้นนะครับของ Platinum Mall แต่ว่าวันนี้ผมจะให้ดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะครับนี่ฮะ ดูคึกคักมากครับทุกคนดูคึกคักมากเลย ควรจะให้ดูนะครับจะให้ดูบรรยากาศนี่ครับโอ้โห สตรีทฟู้ดของกินนี่ครับทุกคนนี่ครับของบ้านเราก็ยังขายได้ตลอดเลยครับ อันนี้ขนาดมาเป็นช่วงบ่ายนะครับไม่ใช่ช่วงเย็นนะครับทุกคนก็ยังเยอะขนาดนี้เลยนี่ครับ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งสื่อหนึ่งนะครับจะอย่างพวก โซเชียลมีเดียต่างๆครับเขาเอาไปลงครับแล้วก็ทำให้บ้านเราประเทศบ้านเราตอนนี้ครับเป็นที่นิยมครับใครก็อยากจะมาเที่ยวอยากมาแวะชิมอยากมาเห็นสักครั้งในชีวิตนี้ครับทำให้ กรุงเทพดูคึกคักมากครับในช่วงฤดูฝนแบบนี้ก็ยังเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเลยครับนี่ฮะเห็นไหมครับ จะบอกว่ากางเกงช้างก็ยังอยู่ในเทรนด์อยู่นะครับทุกคน กางเกงช้างก็ยังเป็นกางเกงที่ขายดีอยู่ นี่ครับ เครื่องหนังครับทุกคนนี่ครับ เครื่องหนังแล้วก็พวกจิวเวลรี่ต่างๆนี่ครับ ผมสอบถามแม่ค้าที่นี่นะครับเขาบอกตลาดตรงนี้ก็คือเปิดทุกวันนะครับแต่ว่าอย่างวันนี้ครับผมได้มาโอกาสมาแถวนี้ผมก็ได้มา survey ก็มันดูคึกคักมากครับทุกคนดูคึกคักมากเลยนี่ครับ อันนี้คือตลาดแพลตินัมนะครับนี่ครับแพลตินัมมอลล์ครับนี่ครับคืออันนี้คือด้านนอกตรงริมถนนนะครับฝั่งริมถนนครับจะให้ดูบรรยากาศโดยรวมนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับสินค้านี่ครับ เราจะรู้ว่าไหนขายดีเป็นเป็นที่นิยมนี้ก็นี่ครับเห็นไหมครับพวกของแห้งพวกปลาหมึกแห้งอาหารทะเลกุ้งแห้งนี่ครับปลาแห้งนี่ครับนี่ฮะ ชาวเอเชียเขานิยมนะครับนิยมซื้อกลับบ้านนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ อย่างร้านนี้นะครับก็จะมีลักษณะของอ่าฮาลาฟู้ดนี่ครับนี่ครับนี่ก็สามารถอ่าปลอดภัยสำหรับคนมุสลิมที่จะมาซื้อกินได้ครับนี่ฮะ สวัสดีครับขายดีไหมครับ แต่ส่วนมากชาวอะไรมาซื้อเนี่ยครับชาวทานคนชาวจำนั่น ฮะ
จีนไต้หวัน
จีนไต้หวันฮ่องกงใช่ไหมครับอ๋อ
แล้วก็มีแบบว่าพวกสิงคโปร์มาเลเซีย
อืมเพราะผมเห็นประเภทนี้อยู่ในบิ๊กซีเยอะมาก ที่นั่นก็ขายดี ที่นี่ก็ขายดีใช่ไหมครับ เรื่อยๆอ๋อขอบคุณมากเลยครับนี่ เป็นเอเชียบ้านเราเนาะแต่ว่าคนไทยมีไหม ไม่ค่อยมีโอเคขอบคุณมากครับนี่ครับก็โอเค เป็นพวกของแห้งก็สิงคโปร์มาเลไต้หวันนี่ครับทุกคนแล้วก็อาหารไทยนี่ครับนี่ฮะ ที่ขึ้นชื่อก็ผัดไทยครับ ผัดไทยข้าวผัดนี่ครับ เห็นไหมครับเยอะมากเลย ก็ไก่ย่างส้มตำนี่ครับก็เป็นที่นิยมนี่ครับ ดูแล้วน่ากินทุกร้านเลยครับทุกคน การจัด display การจัดร้านก็ดูสะอาด ไม่ได้ดู สกปรกอะไรมากมาย คือสามารถกินได้ครับ สามารถเลือกทานได้เลยนะครับ ซึ่งราคาก็มีราคาบอกโดยทุกอย่างทุกเมนูครับ เขาไม่ได้แบบ ไม่บอกราคานะครับ คือจะซื้ออะไรนี่ครับ ก็มีราคาบอกก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เราไม่ได้ชาร์จนักท่องเที่ยวเกินราคาทำให้ ที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมแล้วก็เชื่อถือได้ครับนี่ฮะ โอ้เยอะมากเลยก็ทุกคนดูคึกคักมากเลย เอาจริงๆนะครับทุกคนสินค้าไทยนี้ขายได้ทุกอย่างเลยครับ สินค้าไทยนี้คือขึ้นชื่อแล้วก็เชื่อถือได้ทุกอย่างเลยครับตอนนี้ครับ <laughs> อะไรก็ขายได้ครับจริงๆเอาจริงๆครับไม่ได้ไม่ได้แบบพูดอวยให้ประเทศตัวเองดีขึ้นนะครับแต่ว่าคือเรามาถูกทางแล้วก็เราก็มาแบบทำให้มันดีจริงๆครับเพราะว่าเสื้อผ้าของกินของใช้ทุกอย่างที่นี่คือ ขายได้หมดครับทำให้ อันนี้ให้ดูบรรยากาศภายในห้างนะครับของ Platinum Mall ครับทุกคน เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยเอเชียต่างชาติยุโรปนะครับทุกคน คือกรุงเทพนี่เป็นสวรรค์ของนักช็อปจริงๆเลยครับ <laughs> คือใครจะซื้อของแบรนด์เนมแล้วก็มีห้างหรูๆอย่างพวก ไอคอนสยามครับสยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์ใครอยากซื้อของเป็นพวกสินค้าส่งนี่ครับก็จะมาที่ห้างแพลทินัมห้างประตูน้ำได้เลยครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับทุกคนนี่ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปดู บรรยากาศโดยรวมในในส่วนของนี่ครับแถวแถวแยกราชประสงค์ด้วยครับนี่ฮะทุกคนนี่ครับ คนเห็นไหมครับเราจะเริ่มเห็นพวกชาวอาหรับเนี่ยเขาเข้ามาจับจ่ายใช้สอยแล้วครับน่าจะเป็นช่วงปิดเทอมพระราบเนี่ย สินค้าที่ Platinum Mall เนี่ยครับทุกคนเขาจะมีป้ายราคาบอกทุกร้านนะครับทำให้ ไม่ต้องกังวลว่า เขาจะชาร์จนักท่องเที่ยวแพงกว่าคนไทยครับเพราะว่าราคาเป็นราคามาตรฐานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาตินะครับซึ่งเป็นราคาส่งนะครับซื้อหลายชิ้นก็จะถูกลงนะครับ นี่ครับร้านกระเป๋า ขายดีมาก กำลังสนุกกับการต่อรองราคาเลยทุกคนนี่ครับเห็นไหมลูกค้าหลักๆก็จะเป็นนี่ครับชาวเอเชียเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับเนี่ยอาหรับจะเยอะมากตรงนี้ครับก็หลายคนนะครับเอ่อได้ไม่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่กรุงเทพมหานครแล้วก็หลายคนก็เป็นเอ่อ เอฟ ซี คนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะครับเขาก็อยากเห็นนะครับบรรยากาศว่าบ้านเราเนี่ยครับบรรยากาศนักท่องเที่ยวดูคึกคักแค่ไหนครับอย่างวันนี้ครับผมก็ถือโอกาสให้อ่าท่านผู้ชมนะครับมาดูบรรยากาศที่ห้างนะครับห้าง Platinum Mall นะครับร้านค้าส่งเยอะมากแล้วก็สินค้าทุกอย่างที่นี่ดูอ่าขายดีแล้วก็คึกคักด้วยนักท่องเที่ยวครับนี่ฮะโทษครับที่เห็นอยู่เรื่องนี้ก็จะเป็นร้านพวกเคสโทรศัพท์มือถือนะครับทุกคนนี่ครับก็เป็นที่นิยมมากเลยครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับทุกคนครับที่เห็นต่อคิวยาวนี่คือต่อคิวแลกตังค์นะครับเป็น currency exchange ก็คืออ่าส่วนมากต่างชาติก็จะเอาเงินของประเทศตัวเองครับมาแลกเป็นเงินบาทนะครับของ Super List ครับนี่ครับทุกคนวันนี้ทัวร์เยอะไหมครับพี่บัสเยอะไหมครับ
เยอะอยู่
เป็นชาวอะไรครับเป็นชาวบ้านที่บัสมาลงเนี่ยครับ
ประมาณสิบคันแล้วตอนนี้
สิบคันแล้ว
เออสิบคันแล้ว
โอ้เหรอโหส่วนมากประเทศอะไรครับพี่
อินโดอินโดครับ
อินโดเหรอครับ
ครับผม
อืมนี่ครับแพลทินัมก็ไม่ต่างจากบิ๊กซีนะครับทัวร์มาลงเยอะมากแต่ว่าที่นี่ขายดีมากขอบคุณมากครับพี่โอ้ทุกคนวันนี้ก็บอกว่ารถบัสสิบกว่าคันแล้วครับที่เราพอบอกครับส่วนมากก็จะเป็นอินโดครับนี่ครับคนจะให้ดูบรรยากาศอันนี้คือสกายวอล์กนะครับที่เป็นสกายวอล์กเชื่อมต่อนะครับจากแพลทินัมนี่ครับไปยังห้างบิ๊กซีราชดำริครับจะให้ดูปริมาณของนักท่องเที่ยวนะครับคลาคล่ำแค่ไหนครับนี่ฮะดูคึกคักมากครับทุกคนนี่ครับก็ภาวนานะครับว่าอย่าให้มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงเกิดขึ้นเลยครับยิ่งช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่ามีม็อบเยอะอยู่ด้วยก็ไปขอร้องนะครับเนาะก็ขอให้เดินหน้ากันไปแล้วกันอย่าได้มีอะไรที่มันเป็นขัดแย้งจนถึงอ่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นเลยครับเพราะว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจทุกอย่างมันพังเสียหายครับก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับทุกคน นี่ครับ อันนี้คือช่วงบ่ายนะครับ ผม ไม่อยากคิดถึงตอนที่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงที่มัน high season จริงๆครับ ประมาณปลายปลายปีนะครับ ปริมาณของนักท่องเที่ยวนี่ครับจะเยอะอย่างแบบนี้ไหมครับ หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้ทำไม นักท่องเที่ยวนี่ครับแห่ทะลักเข้ามา บ้านเรามากเป็นพิเศษแล้วครับนี่ครับ เพราะว่าอย่างวันนี้ไปที่ไหนครับ แน่นทุกที่เลยครับ อย่าง ไปที่วัดพระแก้วมาก็บอกโอ้โหแทบเดินไม่ได้ครับ คนเบียดกันมาก ตอนนี้ผมมาอยู่แถวแถวราชประสงค์ ห้าง Platinum Mall หรือแม้แต่ Big C ราชดำริครับ ก็แน่นครับทุกคนแน่นมากเยอะมาก ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปนะทุกคนผมคิดว่าบ้านเราก็คงแบบว่าเศรษฐกิจก็คงจะแบบกระเตื้องขึ้นอีกเยอะ แล้วก็คงจะมีเงินนะครับ มาพัฒนาบริหารประเทศชาติมากขึ้น เพราะว่าเราสามารถที่จะ ทำรายได้จากนักท่องเที่ยวนะครับ ได้เป็นกอบเป็นกำครับ ก็ เป็นเรื่องดีๆครับ โชคดีของบ้านเราจริงๆเลยครับ ทุกคนนี่ครับ อันนี้คือทางที่จะเชื่อมไปยัง ห้างบิ๊กซีราชดำรินะครับ ทุกคนก็จะวันนี้ครับ ผมก็จะให้มาดูบรรยากาศของห้างราชดำริด้วยครับว่าบิ๊กซีนี่ครับว่าจะคึกคักเหมือนที่แพลตินัมมอลล์ไหมครับ ทุกคน ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ห้างบิ๊กซีราชดำริแล้วครับนี่ครับในส่วนของ แผนกซูเปอร์มาร์เก็ตครับจะให้ดูนะครับ โอ้คึกคักไม่ต่างจากวันที่ผมมาครั้งแรกเลยครับ คือวันนี้ผมจะให้มาดูภาพรวมนะครับ ให้พาให้ดูภาพรวมว่าบรรยากาศนะครับ ในช่วงของเดือนสิงหานะครับ ช่วงจะเข้าสู่ปลายปีแล้วครับ ให้ดูว่านักท่องเที่ยวนี่ครับที่มานี่ครับ จะเยอะแค่ไหนครับนี่ฮะ ยังเยอะแล้วก็ยังหนาตาเช่นเดิมนะครับ โอ้ให้ดูร้านตรงนี้ ให้ดูตรงนี้ครับทุกคน อืมรับฝากของนี่ครับ กลุ่มที่เห็นนี่จะเป็นชาวเวียดนามนะครับ ทุกคนเห็นไหมฮะ เนี่ย โอเคเห็นไหมทุกคนเขามีแบบสวัสดิการบริการดีมากอ่า free box นี่ครับเห็นไหมครับ หมายถึงว่า ถ้าใครซื้อสินค้าเยอะ แล้วก็ต้องการที่จะแพ็คนี่ครับ ก็สามารถที่จะเอากล่องลังกระดาษตรงนี้ครับ ได้ฟรีเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับ เป็นไอเดียที่ดีมากนี่ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่ครับ ก็สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ซื้อ นี่ครับที่ซื้อตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับเขาจะสามารถ ขอ แวต refund ได้ที่สนามบินครับทำให้ห้างบิ๊กซีที่นี่ครับค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมครับ ก็ใบเสร็จสามารถนำไป refund เงินได้ที่สนามบินในวันที่เดินทางกลับครับ นี่ครับทุกคน ผมจะให้ดูภาพโดยรวมนะครับ ไม่มาสกูปว่าอะไรที่เป็นขายดีแต่ให้ดูบรรยากาศที่นี่ว่าอะไรที่น่าสนใจบ้างครับนี่ฮะ นี่ครับทุกคนจะให้ดูนะครับ นอกจากจะมีสินค้าภายในรถเข็นนะครับอย่างคันนี้นะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะมีลังเปล่านี่ครับเอามาด้วยนี่ครับนี่ครับนี่ฮะเห็นไหมครับ แสดงว่าเจ้านี้นะครับเขาน่าจะซื้อของเยอะมากนี่ครับมีลังประมาณ สามสี่ ลังเปล่าเลยครับ
บาทนะมีมาม่าห่อนึงถือว่าอร่อยมากละไอ้ห่อเหลืองๆอะ
นี่อย่างที่ผมเคยเสนอนะครับ ทุกคนนี่ครับก็เบนโตะนี่ครับเห็นไหมครับเป็นสินค้าที่ขายดีครับ ก็ยังขายดีอยู่นี่ครับเห็นไหมครับ ทำเป็นพาเลทนะครับพาเลทก็คือเป็นกองใหญ่ๆมา เอาไว้เห็นชัดเจนเลยครับ หลังจากเบนโตะนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ สาหร่ายแห้งนี่ครับ เถ้าแก่น้อย นี่ครับเห็นไหมขายดี เราอยากรู้ว่าไหนขายดีก็ดูตรง กองโปรโมชั่นได้เลยใช่ไหมครับ นี่ครับที่อันต่อมาก็เป็นมะม่วงนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ สินค้าที่ขายดีครับ แล้วก็ นี่ครับเถ้าแก่น้อยนี่ครับ เห็นไหมขายดี นี่ครับ จะขายเป็นแพ็คเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับนี่เขาจะไม่แบ่งขายเป็นถุงนะครับเขาจะเป็นแพ็คเลยนี่ครับ นี่ ตรงจุดนี้นะครับ หลังจากที่เอาของใส่กล่องแล้วต้องการแพ็คนี่ครับ ก็จะมีนี่ครับ จุดที่บริการเห็นไหมครับนี่ครับ อันนี้คือฟรีนะครับ ทุกคนไม่ได้เสียตังค์ครับนี่ฮะ เป็นบริการของทาง บิ๊กซีครับเขาจัดให้กับนักท่องเที่ยวครับนี่ฮะ
จองไว้ตั้งแต่วันเช้าเนี่ยตีห้า
จองอะไรครับ
จองที่จอดงั้นมาก็ไม่มีที่จอดก็ไม่ได้จอด
ต้องจองเพราะว่าบัสมาลงเยอะใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โห
มันเต็มก็ไม่ให้จอดไปหาจอดตัวเอง
เหรอ
จอดที่ไหนก็แต่
คือโปรแกรมของเวียดนามต้องรวมมาที่บิ๊กซีราชดำริ
ใช่
อ๋อโอเค ผมนึกว่าเขาซื้อมาแล้วเขาส่งกลับทางอ่าอาจจะเป็นพวก cargo ต่างๆ ไม่ใช่ ก็คือเอานำกลับโดยเครื่องบินของตัวเอง ก็ได้ประมาณ ยี่สิบกิโลสามกิโลเนาะสามสิบกิโล
ไม่รู้คนละเท่าไหร่ผมไม่ทราบ
แล้วนี่มาช้อปปิ้งประมาณกี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงพี่ที่นี่ครับ
กินข้าวด้วยประมาณห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงเหรอครับ อยู่ที่นี่นะโหแสดงว่า ลูกค้าเวียดนามมาที่นี่เกือบเป็นวันเลยสำหรับที่นี่
ใช่เพราะพรุ่งนี้ก็ส่งออกแล้ว
อืม แล้วเวียดนามมามามาที่บ้านเรา ตลอดปีไหมพี่หรือว่าช่วงไหนที่เป็นช่วง high season เขา
เยอะมากปีนี้เยอะมากเป็นปีแรกเนี่ยที่เยอะมากหลังหลังโควิดเนี่ย
เออผมงงเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะอะไรครับ
ผมก็ไม่ทราบเขาเขาเจริญกับบ้านเราเยอะไง
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวว่าเราก็เป็นแต่ด้อยยากแย่
เวียดนามเศรษฐกิจเขาดีนะ
ดีกว่าเราเยอะแยะเขารวยกว่าเราเขามีธุรกิจ
ดีกว่าใช่ไหมการ ดูจากการจับจ่ายใช้สอยเงินก็แล้วกันเนาะใช่
ใช่มีเขาดีกว่าใช้เงินดอลลาร์
อืม ครับ แล้วนี่ไปไหนต่อครับพี่เนี่ยครับ
ผมเดี๋ยวกลับโรงแรมเย็นเนี่ย
พักที่ไหนครับเนี่ย
พัก เอส ดี Avenue
อ๋อโอเคโอเคโชคดีนะพี่นะ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่ โอ้
เราแค่
พี่มารอตั้งห้าตีห้า
แล้วผม
มาจอง
ผมจองตีห้าแต่ว่าเพิ่งมาตอนสิบเอ็ดโมง
อ๋อโอเคครับ
ออกห้าโมงเย็น
ครับผม
กินข้าวกินข้าวที่นี่ด้วยไง
โอ้ครับ นี่ครับข้างหลังก็มีใช่ไหมครับรถบัส
มีแต่คนที่จองไว้คนที่ไปจองก็ไม่ได้จอด
มี โอ้โหทุกคนผมว่าทุกคนจะให้ดูอันนี้คืออันนี้เป็นสวัสดิการเป็น บริการของทางห้างบิ๊กซีราชดำรินะครับพี่เขาบอกว่าเขาต้องมาโจจองที่จอดนะครับตั้งแต่ตีห้าครับถ้าไม่จองนี่ครับเขาจะไม่มีที่จอดครับแล้ว นักท่องเที่ยวเวียดนามนี่ครับเขาบอกว่าปีนี้หลังจากโควิดนี่ครับเยอะมากคือมามาเยอะมาเยอะมากนะครับแล้วก็สินค้านี่ครับเขาก็จะซื้อแล้วก็นำกลับขึ้นเครื่องนะครับไม่มีบริการส่งทาง คาร์โก้หรือว่าเป็นพวกพัสดุนะครับนี่ครับก็คือเขาอาจจะให้ อาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นของสายการบินนี่ครับแต่ละสายการบินอาจจะได้ประมาณสามสิบกิโลยี่สิบกิโลนี่เนี่ยครับก็เลยทำให้ นักท่องเที่ยวนี่ครับก็เลือกที่จะมาที่นี่แล้วสาเหตุหนึ่งก็คือ แพ็กเกจทัวร์หรือโปรแกรมทัวร์นะครับคือต้องรวมนะครับต้องรวมมาช้อปปิ้งที่เวียดนามครับทุกเอ้ยที่ sorry โทษทีครับที่บิ๊กซีราชดำริครับอันนี้ครับมาแล้วอีกชุดหนึ่งครับนี่ฮะ ก็ ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีนะครับที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจเวียดนามหรือว่าเขามีตังค์กว่าบ้านเราเลยครับก็อาจจะจริงนะครับทุกคนนี่ฮะ เพราะบ้านเขามันไม่ค่อยมีปัญหาภายในการเมืองครับทำให้เศรษฐกิจเขาเดินหน้าได้เรื่อยๆครับผิดกับที่บ้านเราครับที่ปัญหาเรื่องการเมืองเรื่อง การคอร์รัปชันก็ยังให้เห็นอยู่ครับทำให้นี่ครับเราสะดุดครับ เราโชคดีหลายอย่างนะครับแต่ว่าเราก็มีปัญหาหลายอย่างที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินหน้าประเทศได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับเห็นไหมครับทุกคนอันนี้วันนี้ผมมาให้มารีวิวภาพรวมนะครับของ นักท่องเที่ยวครับที่มาใช้บริการที่ไม่ว่าจะเป็นที่ Platinum Mall แล้วก็ ห้างบิ๊กซีราชดำริครับก็เห็นแล้วครับทุกคนนี่ครับคึกคักมาก อันนี้คือลานจอดนี้เขาให้จอดฟรีสำหรับรถบัสนะครับกรุ๊ปทัวร์ครับนี่ฮะ แต่ โชเฟอร์นะครับคนขับเขาต้องโทรมาจองนะครับถ้าไม่จองนี้ไม่ได้นะครับนี่ฮะเพราะว่าที่จอดนี้มันค่อนข้างที่จะไม่มีเยอะอันนี้มาแล้วชุดหนึ่งครับนี่ครับลงมาแล้ว นี่ฮะ ก็ดีใจนะครับมาแล้วเข้ามาจับจ่ายใช้สอยครับที่บ้านเรานี่ครับเห็นไหมฮะนี่ฮะ อย่างครอบครัวหนึ่งมาห้าคนนี้ครับก็ได้แล้วครับร้อยกิโลครับถ้าเกิดคิดเป็นคิดเป็นน้ำหนักกิโลคนละยี่สิบกิโลนะครับก็โอเคนะครับก็เขาก็ไม่ได้เสียอะไรมากมายไม่ได้เสียอะไรเพิ่มเห็นไหมครับนี่ฮะ อันนี้คันหนึ่งแล้วก็คันที่สองก็มาแล้วครับเห็นไหมฮะนี่ฮะ ไม่แปลกใจว่าทำไมบิ๊กซีราชดำริครับเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวเวียดนามครับเพราะว่าที่นี่เขาบริการค่อนข้างที่จะพิเศษสำหรับกลุ่มทัวร์นักท่องเที่ยวครับนี่ครับเพราะเขารู้ว่า เขาสามารถที่จะ เรียกเงินหรือว่า เอาเงินจาก กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้ดีนะครับนี่ครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับเศรษฐกิจบ้านเราก็จะได้เจริญแล้วก็ คนมีงานทำแล้วก็เงินสะพัดมากขึ้นครับนี่ครับเห็นไหมครับ มาเรื่อยๆไม่หยุดเลยครับนี่ฮะโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะเยอะนะครับทุกคนนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกบัสหนึ่งที่กำลังเข้ามานะครับเห็นไหมครับทุกคน ที่ ห้างแพลทินัมนะครับจะเป็นกลุ่มของชาวอินโดนะครับอินโดมาเลแต่ที่ห้างบิ๊กซีที่นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นชาวเวียดนามเห็นไหมครับ ผมอยากให้ห้างบ้านเราทุกห้างเป็นแบบนี้นะครับคือทุกที่ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวลงมาซื้อของจับจ่ายนี่ครับ เพราะว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจบ้านเรามันจะยิ่งดีขึ้นขึ้นเรื่อยไปครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับมาอีกแล้วผมถามพี่ที่ดูแลตรงลานจอดนะครับเขาบอกว่าถ้าวันธรรมดานะครับจำนวนบัสประมาณแปดสิบคันนะครับแปดสิบรถบัสนะครับก็แสดงว่าแปดสิบ อ่ากรุ๊ปนะครับที่จะมาให้ห้างบิ๊กซีแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี้ครับ จำนวนบัสก็จะเพิ่มประมาณร้อยกว่าบัสครับต่อวันครับประมาณร้อย ร้อยยี่สิบบัสต่อวันครับนี่ครับ ในวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาวนะครับโอ้โห นี่ก็ลงมาอีกแล้วนี่ครับทุกคนเห็นไหมฮะ ลงมาแล้วครับอีกชุดหนึ่งนี่ครับเห็นไหมฮะ คือโปรแกรมที่เขาซื้อมาเนี่ยครับมันต้องรวมนะครับบอกว่าเขาต้องระบุเลยครับว่าต้องมาช้อปปิ้งที่ห้างบิ๊กซีราชดำรินี่ครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับพามาดูบรรยากาศโดยรวมนะครับของนักท่องเที่ยวนะครับในส่วนของแถวแถวราชประสงค์ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้างแพลทินัมมอลล์แล้วก็ในส่วนของห้างบิ๊กซีราชดำรินะครับก็ทำให้เห็นว่า สินค้าไทยนะครับเสื้อผ้าของกินนี่ครับ ก็ยังเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ น่าเชื่อถือครับนักท่องเที่ยวก็ยังเลือกที่จะมาซื้อจับจ่ายใช้สอยที่นี่นะครับค่อนข้างจะเยอะมากเยอะเป็นพิเศษเลยครับอย่างที่ผมได้ เสนอไปนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้ก็หวังว่า คลิปนี้นะครับทุกคนคงได้รับประโยชน์ได้สาระนะครับถ้าชอบคลิปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในวันหยุดแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ